สวัสดีค่ะ มาพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ จากแผนที่อากาศนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยค่ะ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ หนองคาย บึงกาฬ นครพนม จันทบุรี และตราด เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ สำหรับฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันนี้นะคะ ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ ยังคงมีฝนตกหนักทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกค่ะ ในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยในวันนี้นะคะ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไปค่ะ มีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะคะ มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ทางฝั่งของอ่าวไทยตอนบนนะคะ มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างค่ะ มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ เรามาดูพยากรณ์อากาศรายภาคกันค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสอง นาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และพิษณุโลกค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี นครปฐม และสมุทรสาครค่ะ ในส่วนของภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และสตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท tmd ดอท go ดอท ที เอช สำหรับจังหวัดต่างๆนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ โดยในช่วงวันนี้นะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมกันด้วยนะคะ สำหรับชาวเรือค่ะ ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และสำหรับเรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันค่ะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน